สวัสดีกับเพื่อนๆ พี่ๆน้องๆกันทุกๆคนกันด้วยนะครับผม คลิปนี้เราก็มาเจอกันอีกแล้วนะครับกับ APN SimTrue อี พี ที่ สิบสี่ นะครับสำหรับ APN ของเพื่อนๆ คนไหนที่ตั้งค่าแล้วมันยังใช้งานได้ยังไม่เต็มประสิทธิภาพหรือยังไม่เสถียร ก็ให้เพื่อนๆลองเข้ามาปรับตั้งค่าใน อี พี นี้กันได้เลยนะครับผมขั้นตอนแรกก็เหมือนเดิมนะครับ เข้าไปที่ตั้งค่า ไปที่เพิ่มเติมนะครับ อ่าเสร็จแล้วไปที่เครือข่ายมือถือ เห็นรูปบวกขวามือบนไหมครับ ให้เพื่อนๆกดไปเลยนะครับผม อ่าส่วนชื่อก็จะให้พิมพ์เป็นตัวนี้เลยนะครับผม T R U E ตัวใหญ่นะครับ ขีด H ตัวใหญ่แล้วก็วรรคนะครับ I N T E R N E T นะครับผมให้พิมพ์ตามนี้ไป แล้วกดตกลงไปนะครับผม ส่วนค่า APN ให้พิมพ์คำว่า w w w t r u e I N T E R N E T นะครับ g o o G L E c o m เป็น to internet google com นะครับผม กดตกลงไป ส่วนค่า proxy ให้เพื่อนๆลองเปลี่ยนจากตัวที่ให้ใส่อันที่แล้วนะครับ เป็นพิมพ์คำว่า a s I A N E T c o t h นะครับผม แล้วกดตกลงไป ก็เหมือนเดิมนะครับ ค่าพอร์ตก็ใส่คำว่า แปดศูนย์แปดศูนย์ เหมือนอย่างเช่นเคย เสร็จแล้วกดตกลงไป ชื่อผู้ใช้ก็เป็น T R U E ตัวพิมพ์เล็กนะครับผม แล้วรหัสผ่านก็เป็น T R U E ตัวพิมพ์เล็กเหมือนกัน ต่อไปเลยครับ เลื่อนลงมาก็ให้มาติ๊กตรงคำว่าประเภท เอ็ม วี เอ็น โอ นะครับ ให้เพื่อนๆติ๊กไปคำว่า เอส พี เอ็น นะครับ ส่วนค่า เอ็ม วี เอ็น โอ ให้มันขึ้นคำว่า ทู เอช นะครับผม เสร็จแล้วตรวจเช็ครายละเอียดให้เรียบร้อยแล้ว สาม จุดขวามือบนนะครับ กดบันทึก แล้วเข้าทดสอบเข้าใช้งานกันได้เลยสำหรับความเปลี่ยนแปลงเป็นยังไงนั้นก็อย่าลืมทิ้งคอมเมนต์บอกกันด้วยนะครับผมเพื่อจะได้ปรับปรุงใน APN ใน อี พี ต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยแล้วกัน และเมื่อเพื่อทุยไม่พลาดกับคลิปต่อไปก็อย่าลืมกดกระดิ่งทิ้งกันไว้ด้วยละสำหรับคลิปนี้ก็คงจะมีเพียงเท่านี้แล้วเจอกันใหม่ใน อี พี ต่อไปสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีกันอีกเช่นเคยบายครับผม